เครื่องเล่นเกมคอนโซล Nextgen มันประหยัดจริงเหรอ คำพูดประโยคนี้เพื่อนๆก็คงจะเห็นมาบ่อยมากเลยนะครับ กับคนในวงการวิดีโอเกมที่พูดคุยกัน วันนี้เราก็มาลองวิเคราะห์กันหน่อยนะครับ กับมุมมองของแต่ละคนมันไม่มีผิดหรือถูกนะครับ เพราะการใช้งานหรือการเลือกซื้อเครื่องเล่นเกมของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป และทาง aconztv ก็จะขอย้อนไปในยุคของเครื่อง PlayStation สอง แล้วกันนะครับ เพราะถ้าเก่ากว่านั้นก็คงจะเห็นภาพได้ยากหน่อย กับการเปรียบเทียบของการเล่นเกมต่างๆ บนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลในยุคนั้น ที่มันเริ่มมีตัวเกมแปลกๆ ที่ลงบนแพลตฟอร์ม อย่างเครื่อง PC หรือตัวคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่มากขึ้นนั่นเอง อย่างตัวเกม Counter Strike ที่เป็นตัวเกมแนว เอฟ พี เอส หรือตัวเกมอะไรที่เป็นแนวนี้ มันก็ต้องทางฝั่งคอมพิวเตอร์ ส่วนตัวเกมฟุตบอลกีฬานั้นก็ต้อง Winning ของฝั่งคอนโซล
ピッチは絶好の模様
กับในช่วงเวลานั้นและก็ข้ามมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Next Gen หรือจะไม่ Next Gen ก็ตามแต่ก็มีกลุ่มผู้เล่นที่มากที่สุดอย่าง
です。フットボールフリークの皆さん、こんにちは。権田ミラです。解説は佐藤和義さんを迎えてお送りいたします。
Nintendo Switch ที่เมื่อหากถามว่าตัวเกมต่างๆบนเครื่องเล่นเกมคอนโซลในยุคปัจจุบันนี้มันมีความแตกต่าง
佐藤さん、よろしくお願いします。こんにちは。よろしくお願いします。エキシビションマッチをお送りします。
กับเกมที่อยู่บนระบบ PC หรือไม่ ซึ่งก็เรียกว่าตัวเกมคอนโซลมีเกมอะไรทาง PC ก็มีได้เช่นกัน แถมมันก็สามารถที่จะเอามาได้ทุกเครื่องทุกแพลตฟอร์ม
これが本日の対戦となります。
มากองไว้ตรงนี้ที่เดียวเลยนะครับ และจะบอกว่าตัวเครื่อง PC นั้น มันคือเครื่องเล่นเกมที่ไม่คุ้มค่าก็คงไม่ถูกแล้วนะครับ และถ้าหากมองลึกลงไปอีก กับตัวเกมระดับ Triple A ในทางฝั่งเครื่องเกมคอนโซลที่ใส่ลงมานั้น ที่ตอนนี้ก็คงจะเรียกกันว่ามันได้เป็นแบบ Time Exclusive ไปแล้ว โดยเฉพาะทางฝั่งของเครื่อง PlayStation ซึ่งอีกไม่กี่เดือนนี้กับตัวเกม God of War Ragnarok กับตัวอนาคตต่อไป ก็คงจะลงให้กับเวอร์ชัน PC อย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ ส่วนทางฝั่ง Xbox เหรอครับ ก็แทบจะทุกเกมของทาง Xbox Studio มันก็ลงในเวอร์ชัน PC อยู่แล้ว และเมื่อลองมาดูตัวเครื่องเกมคอนโซลที่ทรงพลังทั้งสอง ไม่ว่าจะเป็น Xbox Series X หรือ S รวมถึง PlayStation ห้า นั้น การที่จะมีตัวเกมระดับ Triple A ที่ภาพสุดว้าวจนต้องเหลียวมองนั้น ถ้านับกันในแต่ละปีนั้น แทบจะนับเกมได้เลยนะครับ ถ้าลองลองดูในปีนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณ สาม เกมนะครับ ที่ยังไม่ลงให้กับแพลตฟอร์ม PC นั่นก็คือ Horizon Forbidden West จี ที เซเว่น และท้ายปีนี้ก็คงเป็น God of War Ragnarok แล้วตัวเกมต่างๆ ที่เหลือออกมาล่ะครับ ที่มันได้ออกมาโลดเล่นมาทั้งปีนี้ มันก็เป็นตัวเกมที่ไม่ได้รีดพลังของภาพกราฟิกของตัวเครื่องเกม Next Gen ทั้งสอง ออกมาได้แบบเต็มประสิทธิภาพเลยสักทีเดียว แถมส่วนมากก็เป็นการเอาเกมเก่าๆนำมาหากินกันใหม่ ถึงบางเกมจะนำมาปรับเพิ่ม frame rate ให้ดูลื่นไหลขึ้น แต่มันก็คือเกมตั้งแต่ในยุค gen ที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวเกมที่อยู่ในระบบ Xbox Game Pass หรือ PlayStation Plus Deluxe จะถามว่าตัวภาพกราฟิกเหล่านั้น มันแรงขนาดที่การ์ดจอรุ่นเก่าในทางฝั่ง PC อย่างตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti ที่เป็นเทคโนโลยีเก่าเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว มันสู้ไม่ได้เลยเหรอ ที่หากบางคนถ้าหาซื้อในช่วงเวลานี้กับช่วงเหมืองแตก ก็เรียกว่าอาจจะมีราคาที่ถูกมากเลยทีเดียว กับตัวการ์ดจอรุ่นเก่าตัวนี้ หรือการประกอบคอมพิวเตอร์ในราคางบประมาณ สองหมื่น บาท จะไปเอาตัวการ์ดจอรุ่นใหม่ๆเลย อย่างตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ก็ได้เช่นกัน ถึงมันอาจจะไม่ได้รีดประสิทธิภาพของตัวภาพกราฟิกที่สวยงามเท่ากับตัวเกมใหม่ๆ ระดับ Triple A แต่มันก็มีเกมที่น้อยมาก แทบจะนับหัวได้เลยใช่ไหมครับ ที่จะออกมาในแต่ละปี ซึ่งความคุ้มค่าในการที่เล่นเกมได้หลากหลาย มัลติแพลตฟอร์ม ได้ในตัวเครื่อง PC ตัวเดียว มันก็เป็นสิ่งที่มีความพิเศษ มากกว่าเครื่องเกมคอนโซล Next Gen อย่าง Xbox Series หรือ PlayStation ห้า ที่ต่างแข่งขันกันอย่างดุเดือด ในช่วงเวลานี้ เพราะถ้าหากเพื่อนๆดู ยังไงยังไง ก็เหมือนว่าตัวเกมต่างๆ มันก็ต้องกระโจนมาโลดเล่น บนทางฝั่ง PC อยู่ดี ไม่ช้าหรือเร็ว และมาถึงท้ายนี้ aconztv ก็คิดไว้นะครับ ว่าเจ้าเครื่อง PC นี่แหละ มันคือเครื่องเกมที่มีความหลากหลายของตัวเกม และมีความยืดหยุ่นของการใช้งาน และคุ้มค่ามากที่สุดแล้วก็ว่าได้นะครับ หากบางคนบอกว่าราคาเกมยังแพงอีกนะครับ บนทางฝั่ง PC จะบอกว่ามันก็มีเกมฟรีๆ ที่มีให้เลือกเล่นได้มากที่สุด เครื่องหนึ่งก็ไม่ผิดนะครับ หรือหากคุณอยากจะได้อารมณ์เหมือนเครื่องเล่นเกมคอนโซล ก็แค่ซื้อจอย DualSense จากทาง PlayStation หรือ Xbox Controller มาต่อเล่นเกมเหล่านั้น มันก็ทำงานได้ดีด้วยเช่นกัน ซึ่งเหมือนทางผู้พัฒนาเครื่องเกมคอนโซล อย่าง PlayStation หรือ Nintendo ก็เหมือนรู้ตัวดีนะครับ ว่าไพ่เด็ดของพวกเขานั้นกำลังจะใช้ไม่ได้ผลแล้ว กับคำว่าเกม Exclusive มันก็คงจะเหลือของการทำงานของตัวฮาร์ดแวร์ ที่จะต้องใส่คุณสมบัติต่างๆ เข้ามาไว้ใหม่ตลอด ที่ทางฝั่งบนเครื่อง PC นั้นทำไม่ได้กับการเล่นเกม หรือทำได้ แต่ก็ทำได้ยากและมีความวุ่นวาย มันก็คงเพื่อให้พวกเขาได้อยู่รอดในวงการวิดีโอเกม ด้านคอนโซลนี้ต่อไป กับคู่แข่งที่น้อยมากจริงๆนะครับ ก็คงไม่มีใครที่อยากทิ้งธุรกิจในด้านนี้ไปแบบง่ายๆหรอก ใช่ไหมล่ะครับ แล้วทางเพื่อนๆนะครับ มองว่า PC มันคือเครื่องเล่นเกมที่คุ้มค่ามากกว่าเครื่องเกมคอนโซลแล้วไหม กับปัจจุบันนี้ หรือยังคงมองว่ามันไม่ใช่หรอก ยังอีกห่างไกลมาก ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ